สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ อ่ะขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า KMM-TH ได้เลยนะครับ อ่ะพอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้เลยนะครับให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ อ่ะพอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าพอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ ชื่อจริงนะครับ นามสกุลจริงนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับจะสมัครผ่าน Gmail ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อ่าพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM-TH เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านบนนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ TikTok เพิ่มยอดวิวนะครับ ก็เลือกไปได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นตัวแรกให้ดูเลยแล้วกันนะครับเพิ่มยอดวิว TikTok นะครับ ทันทีนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สี่ห้าเก้าหก นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ เลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ สามร้อย วิวนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จกันเลยนะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ หนึ่งพัน วิวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจำลองสัก หนึ่งพัน วิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็ยังไม่ถึง หนึ่ง บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับแค่ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ปรากฏสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อเลยดีกว่านะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ก็จะมีโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับ โปรโมชั่นวันที่ สิบสองจุดสิบสอง นะครับ ก็ลดราคานะครับ การเลือกใช้กันได้เลยนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ อ่าหรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ ให้มาด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีติดต่อแอดมินแจ้งอยู่นะครับ อ่าพอคลิกเข้ามานะครับ ก็เจอติดต่อผ่านทางตัวแล้วก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดวิวเริ่มขึ้นยังนะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้ยอดวิวยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดวิวขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ขึ้นขึ้นไวมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ